มอนภาคนี้ยังสร้างความประทับใจให้กับคุณได้เช่นเคย โดราเอมอนเดอะมูฟวี่ตอนฟากฟ้าแห่งยูโทเปียของโนบิตะ ภาคนี้กำกับโดยโดยามะทาคุมิสำหรับ movie นี้สิ่งที่รู้สึกได้คือ การพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงของเสื้อผ้าตัวละครที่ไม่ได้ใส่ชุดเดิม งานภาพที่ดูดีขึ้นจากภาคที่แล้ว โดยเฉพาะในส่วนของ 3D ดูลื่นไหลจัดเต็มมากขึ้น ในส่วนของนักพากย์รับเชิญ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย เราได้เห็นการพากย์สไตล์กวนๆของดากาโป และเสียงพากย์ที่พัฒนาขึ้นของคุณมิวสิก ส่วนนักพากย์มืออาชีพก็ยังทำได้ดีเช่นเคยครับพล็อตเรื่องในภาคนี้ที่ใช้ธีมอย่างยูโทเปีย เป็นสิ่งที่เข้าใจยาก แต่ก็ทำให้มันดูย่อยง่าย น้องๆหนูๆก็สามารถเข้าใจได้ครับ เรื่องราวในภาคนี้อาจจะยังมีบางจุดที่รู้สึกว่า ยังไม่พอดีในการเล่า บางจุดดูมากไป บางจุดดูน้อยไป การเล่าเรื่องมีจังหวะที่ช้าบ้างเร็วบ้าง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกน่าเบื่อ เราก็สามารถสรุปเรื่องราวได้อย่างไม่ซับซ้อน เพราะบางจุด เราคนดูก็สามารถคาดการณ์ได้ครับ แม้ว่า part ดราม่าอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควร ถ้าขยี้มากกว่านี้น้ำตาแตกแน่ แต่ส่วนอื่นมันก็ยังทำให้เรายิ้มได้ โดยเฉพาะมุกนอกบทของน้าต่อยที่พากย์ไจแอนท์ลั่นหลายซีนมากครับ แฟนๆมอนที่ตามดูมาตลอด ก็แนะนำให้ดูต่อไปนะครับ อนิเมะเรื่องนี้จะอยู่คู่กับเราไปอีกนานเลย แต่คุณจะชอบเรื่องนี้หรือไม่นั้นก็ต้องไปรับชมกันเอาเองกับ
โดราเอมอนเดอะมูฟวี่ตอนฟากฟ้าแห่งยูโทเปียของโนบิตะ
ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ ถ้าคุณชอบโดราเอมอน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับชาว YouTube แล้วก็อย่าลืมกดติดตามอาจารย์พัคไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ขอบคุณทุกท่านที่ดูมาจนจบครับ